น้องสาวหนิงปณิตาโผล่คอมเมนต์จินไปสนามบินกับใคร จินธนวัฒน์เมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมา โพสต์ขอบคุณพี่ชายขณะไปดินเนอร์มื้อหรูนั้น เรียกว่าเจอคอมเมนต์เดือดสนั่นจากแนนน้องสาวหนิงเข้ามาฟาดแรงกลางโพสต์เลยว่า ทำอะไรก็ควรเกรงใจลูกเนาะ ถึงจะไม่เกรงใจแม่ของลูกก็เป็นห่วงเธอนะ แต่ก็เก็บความห่วงหลานมากกว่า สงสารนิรินทร์ขณะที่เพื่อนพ่อตำรวจก็เข้าไปคอมเมนต์ สายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร ต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหม จะบอกให้ว่าทีจีอะไรนั่งตรงไหน ขณะที่หนิงก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบด้วยว่า เขาบังเอิญพี่จินไปทำงานกับหุ้นส่วนไปกันหลายคนด้วย ตั๋วเต็มไปกับคนละไฟหมดเลย เขาจองตั๋วให้ ขณะที่อีกคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกหนิงด้วยว่าแหมมองบนเครื่อง เขาก็บังเอิญนั่ง BG ติดกันนะพี่ โดยเพื่อนตำรวจยังคอมเมนต์ด้วยว่า ลูกผู้ชายตัวจริงต้องโกหก ซึ่งแนนน้องสาวหนิงก็เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าตัวจริงเหรอ ทั้งนี้หนิงก็ยังคอมเมนต์ซาบซึ้งด้วยว่า ในวันที่เราแย่ที่สุด หนูรู้ว่าใคร คือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกัน รักและศรัทธาหมดใจ ซึ่งเพื่อนตำรวจก็ตอบว่าพี่จะทิ้งน้องได้ยังไง รวมทั้งคอมเมนต์จากแฟนๆและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ทั้งต่อว่าเตือนสติฝ่ายชายและให้กำลังใจหนิงปณิตากันเพียบด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ